สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีทำกระทงแบบใหม่มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีใบตองนะคะ แล้วก็ใบตองสีเหลือง ดอกไม้ธูปเทียนแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาแชร์วิธีทำกระทงแบบง่ายๆกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีกรรไกรนะคะ แม็กเย็บ ไม้บรรทัดนะคะ ฐานกระทงของเราจะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำ2กลีบแบบนี้นะคะ กลีบแบบนี้ 2 กลีบ แบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะตกแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ เรามาดูขนาดของใบตองกันเลยค่ะ ขนาดของใบตองนะคะ จะใช้อยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้ว คูณ 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้ว นี้ 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้ว คูณ 6 นิ้วนะคะ 2 นิ้วคูณ 6 นิ้ว แล้วก็ขนาด 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้วคูณ 4.5 นิ้วนะคะ ใช้ 2 ชิ้นนะคะ เรามาเริ่มทำกลีบนี้ก่อนนะคะ กลีบนี้ พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับลงมา แบบนี้นะคะ เย็บไว้ค่ะ แล้วก็ตัด เราจะได้กลีบแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะมาทำในส่วนของกลีบนี้นะคะ เราจะทำยอดก่อนนะคะ พันแบบนี้นะคะ พันนะคะ พันเข้าไป แล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง เราก็พับด้านนี้ลงมานะคะ แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำในส่วนของสีเหลืองนะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับลงมา 45 องศาแบบนี้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ แม็กเย็บ แล้วก็นำที่เสร็จแล้วมาวางแบบนี้นะคะ ห่างลงมา1เซนนะคะ1เซน พับเข้ามาทั้งสองด้าน เย็บไว้ค่ะ เย็บแบบนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของกลีบนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ พับลงมา45องศาแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะคะ แม็กเย็บค่ะ แล้วเราก็นำกลีบนี้มาวางแบบนี้ให้เสมอกันนะคะ ให้เท่ากันแล้วพับเข้ามาทั้งสองด้าน แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ เราก็จะตัดในส่วนที่เหลือออก เรามาประกอบกันเลยค่ะ เราจะประกอบในส่วนของ กลีบนอกก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำสองชั้น เรามาดูตอนติดเสร็จเลยนะคะ ชั้นที่1ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เราก็ติดชั้นที่2เลยนะคะเราจะติดสลับกันกับชั้นที่1นะคะ ติดสลับแบบนี้เลยนะคะ ติดสลับไปรอบๆแบบนี้นะคะ ติดชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็มาตกแต่งด้วยดอกไม้กันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กระทงของเราอีกแบบหนึ่งง่ายๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีก เรามาพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ